สวัสดีครับ ผมโดมปกรณ์ลำครับ วันนี้ขอทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ ในรายการสีสันบันเทิง Special ครับผมกับคู่แค้นของผม แต่ในละครนะจ๊ะ เจนนี่อัศวะเหมวันนี้ก่อนเลยมา แค้นเหลือเกินคนเนี้ย
คู่แค้นอะไรเนี่ยคนรักต่างหากเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ไม่ต้องไม่ใช่เข้าใจผิดเลย นี่ยังแค้นไม่หายเลย ก็คุณมาทำให้คนรักของผมเนี่ย ตายเลยรักกันแค่วันเดียวเองเจ้าสาวของผมเนี่ย
เรื่องเข้าใจผิดค่ะโหที่พี่โดมจับเจนนี่เซ็นสัญญาแล้วใช้อย่างกระทาสโอ้โหแถมแบบว่าทำร้ายนางเอกตลอดเวลานี่ไม่เคยมีพระเอกคนไหนทำร้ายนางเอกขนาดนี้นะคะ
เดี๋ยวคุณเจนนี่เดี๋ยวคุณผู้ชมเข้าใจผิดนึกว่าผมจะมาโหดเหี้ยมอะไรขนาดนั้นไม่ได้
โหดเหี้ยมจริงๆโหดเหี้ยมจริงๆ
จริงเหรอจริงไม่จริงไม่รู้อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ากับสกู๊ปพิเศษสุดๆเนาะจัดมาสดๆร้อนๆเลยครับ
จริง ใช่ค่ะ เสน่หาสัญญาแค้นค่ะ
พระเอกหล่อขั้นเทพโดมปกรณ์กลับมาอีกครั้งทางหน้าจอช่อง 3 กับบทซาตานในคราบเทพบุตร เพราะหลังจากที่นาคินสูญเสียเจ้าสาวในคืนวันแต่งงาน โดยฝังใจว่าเป็นเพราะนางเอกเจนนี่ ปานตะวัน สัญญาแค้นฉบับสุดโหดและชวนเสน่หาจึงถูกร่างขึ้น เพื่อแก้แค้นให้กับคนรัก โดยนาคินว่าจ้างปานตะวันให้มาเป็นนางพยาบาลพิเศษ ดูแลน้องสาวขาพิการด้วยค่าตอบแทนสูงลิบวันแรกต้องดูเลยค่ะ เพราะนาคินจะเดินหน้าหวานหวานเสน่ห์ทำตัวแสนดีใส่ปานตะวันไม่ยั้ง ทั้งปรากฏตัวที่คอนโดซอมซ่อของนางเอกเพื่อทำอาหารมื้อค่ำให้ทาน พาออกงานสังคมหรูหราให้ทุกคนเข้าใจผิด ว่าเธอเป็นผู้กุมหัวใจผู้ชายรวยหล่อขั้นเทพคนนี้ หรือแม้กระทั่งพาไปสวีท2ต่อ2 สารพัดรูปแบบ แต่ทันทีที่ปานตะวันเซ็นสัญญาแค้นปุ๊บ เทพบุตรนาคินก็เริ่มคืนร่าง กลับมาเป็นซาตานแยกเขี้ยวใส่นางเอกเจนนี่ ทั้งหยาบคายโหดร้ายข่มเหง เรียกว่าแต่ละการกระทำช็อกหัวใจนางพยาบาลสาวแสนซื่อปานตะวันเป็นที่สุด งานนี้นอกจากจะหลวมใจ นางเอกเจนนี่ยังหลวมตัวอีกด้วย แต่ปานตะวันจะรับมือกับความร้ายกาจของเทพบุตรซาตานคนนี้ได้ยังไง เรื่องนี้ทั้งรักทั้งแค้นกันสนุก ทั้งเบื้องหลังและหน้าจอเลยละค่ะ
เรื่องนี้เต็มที่มากนะผมว่ามันเป็นพระเอกที่ใจร้ายจริงๆอ่ะผมเท่าที่ดูละครมานะครับก็ยังไม่เคยเห็นพระเอกคนไหนที่โอ้โหใจร้ายรุนแรงขนาดนี้
สวีทหวานซึ้งช่วงแรกๆหวานแป๊บหนึ่งค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมามีอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้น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 ลงลง
จริงหรือเปล่า <laughs>
ค่ะแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยมันก็จะมีหลายรสชาติ
จริงๆแล้วต้องบอกว่านอกจากละครที่เข้มข้นแล้วเนี่ยเพลงประกอบละครก็ยังเพราะด้วยนะฮะ ใช่ครับใช่
อวดตั้งแต่แรกแล้วว่าเพราะจริงๆค่ะเพราะว่ามี
ยิ่งเกลียดยิ่งรักนะครับ เพราะอยากให้ลองฟังนะจริงๆติดตามละครน้องของเราเนาะเสน่หาสัญญาแค้นนะครับพุธพฤหัสเริ่มต้น21พฤษภาคมนี้แล้วครับ
เสน่หาสัญญาแค้นยังมีตัวจี๊ดนอกจากพระนางทั้งคู่แซบลิเดียกับกันกันตถาวร มาปรางวิราการ กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ นาตาลีเดวิส และบิ๊กทองภูมิ ใครชอบละครแซบรสต้มยำหม้อไฟหม้อนี้โพลิพลัสภูมิใจนำเสนอ ละครเผ็ดร้อนแนวถนัด ดูกันออกรสชาติทุกคืนวันพุธและพฤหัส หลังจบสีสันบันเทิงค่ะ
โอ้โห
เป็นไงล่ะสุดยอด
สุดยอดต้องบอกสุดยอด
โอ้โหสกู๊ปนี่แบบว่าคัดไฮไลท์นะคะเนื้อเนื้อเน้นเน้น
พิเศษสำหรับรายการสีสันโดยเฉพาะนะฮะ
ใช่ค่ะ กับละครเสน่หาสัญญาแค้นนะคะ
ใช่จ้ะ จริงๆแล้ววันนี้นะฮะไม่ได้มีข่าวแค่เราสองคนเรื่องละครนะมีข่าวของคนอื่นด้วยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าใครจะโดนเมาส์อะไรกันบ้าง
ใช่ ค่ะ พี่โดมโดนเมาส์แน่ๆค่ะ
ไม่จริงช่วงนี้เป็นน่ารักมากฮะน่ารักน่ารัก
และพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมติดตามชมเสน่หาสัญญาแค้นเป็นตอนแรกค่ะ
กับคุณนาคินหล่อล่ำซัมเมอร์เซล
สวยเศร้าน่าสงสารค่ะ
เรียกคะแนนสุดฤทธิ์ อย่าลืมนะครับเสน่หาสัญญาแค้นติดตามชมครับ
ทุกวันพุธพฤหัสนะคะพลาดไม่ได้แน่นอนค่ะซัมเมอร์นี้ร้อนแรงสุดๆค่ะ
แน่นอนจ้า